ในวันนี้ก็จะมีพิธีสำคัญนะคะก็คือพิธีเปิด โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณที่อาคารแห่งนี้นะคะในงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยค่ะ ทูตอัตลักษณ์ไหมไทยจากที่เมื่อเช้านี้ได้มีการแนะนำตัวแล้วก็ได้ทราบข้อมูลถึงโครงการนี้ ซึ่งจัดโดยกรมหม่อนไหมก็จะได้รับโอกาสพิเศษ ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านณที่แห่งนี้ค่ะ ขออนุญาตใช้มือถืออัดอย่างนี้นะคะเพราะว่าขาตั้งไม่ได้เอามาจากที่เนเธอร์แลนด์ จะเห็นว่ามีบูธ ร้านผ้าไหมเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงที่ ยังไม่มีพิธีเปิดค่ะแล้วพอดีเดินโฉบมาแถวนี้ก็เลยว่าเอามาฝากซะหน่อยนะคะคือว่างานเนี่ยจะเปิดตั้งแต่วันนี้แต่ว่ายังไม่เปิดให้เข้าชมนะคะ เปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่พรุ่งนี้ค่ะวันที่หนึ่ง สองแล้วก็สามนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจ อยากได้ผ้าไหมสักชิ้นหนึ่งนะคะผ้าไหมสวยๆสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยดูสิคะเห็นแล้วใจละลายเลยนะ สวยจริงๆค่ะมีเยอะมากทราบว่าถึงสองร้อย บูธด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นมาพิสูจน์สิคะว่าจริงหรือไม่จริงหรืออะไรอย่างไร แต่อยู่ที่ว่าเนื้อหาสาระก็คือสวยมากเลยค่ะ นะคะเป็นเสื้อเป็นผ้าถุงสำเร็จแล้วก็มีเป็นผ้าชิ้นสวยๆนะคะไอเดีย ในการที่จะใส่ กระโปรงผ้าไหมค่ะเยอะมากขอเชิญชวนนะคะ มาชมได้ค่ะ สวยจริงๆนะคะ ใส่ก็จะเย็น เนี่ยค่ะ เยอะจริงๆ โอ้ นะ คล้ายๆเป็นเกล็ดเพชรด้วยเนี่ยค่ะ จะสังเกตว่าเป็นผ้าไหมอะค่ะจะจะเป็นลายเป็นเลื่อม ลักษณะอย่างนี้สวยมากเลยค่ะผืนนี้เขาเรียกอะไรเหรอคะที่ว่ามันเป็น
ตัวนี้เป็นเขียนทองค่ะ เขียนทอง
เขียนทอง
ค่ะผ้าไหมเขียนทองค่ะ
ค่ะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ เป็นของจังหวัดอะไรคะ
ชัยภูมิค่ะ
นะคะเห็นไหมมันเป็นแบบ คล้ายๆ พื้นบ้านหรือเป็นแต่ละถิ่นนะคะว่าจะก็ผลิตตรงนี้ขึ้นมาเขียนทอง โอ้ ไม่ต้องทอใช่ไหมคะเดี๋ยวเราทอแล้ว
ทอค่ะทอเสร็จแล้วก็มาเขียนทีหลังค่ะ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นกรรมวิธีฮะในการทำผ้าไหม ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะจริงๆที่จะทำแบบเป็นผืนก็ก็ยากอยู่แล้ว แล้วมาเขียน สวยค่ะ สีสันนะคะ โอ้ยสวยทุกผืนเลย คงถ่ายให้ชมไม่หมดนะคะต้องมาชมด้วยตัวเองแล้วก็ มาเดินเดินดูนะคะ สีไหนถูกใจ สวยจริงๆ สวยสง่าด้วยนะคะคลุมใส่ นี่แหละค่ะ งาน ตรานกยูงพระราชทาน ครั้งที่สิบแปด พรุ่งนี้นะคะ ทูตอัตลักษณ์ไหมไทยจากประเทศต่างๆก็จะมาเดินแบบการเดินใส่ผ้าไหม และมีหัวข้อก็คือว่า เป็นการเดินแบบผ้าไหมแบบร่วมสมัยนะคะ ร่วมสมัยก็คือ ใครมีอะไรยังไงนะคะเสื้อผ้าผ้าไหมสวยๆผ้าไทยสวยๆก็ ใส่มากันได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่สนใจอยากจะเห็น ดิฉันนี่หรือว่าท่านที่อื่นๆนะคะหรือว่าในกิจกรรมในส่วนนี้ก็ขอเชิญนะคะเข้าได้ฟรีค่ะ ออกแบบไหนเป็นกางเกงก็ได้นะ นี่ลายนี้ลายนี้ โอ้โห เหมือนเลย
ยกปกติ